แล้วในที่สุดเราก็ได้ค่ะ ตัวที่ คุณน้าบ่นว่าอยากได้มาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คือสุ่มไม่ได้เลย อันนี้ก็คือสุ่มมาได้แล้ว ก็มาทำ7ดาวเลยค่ะ ก็คือม็อบเป็นตัวที่ฟาร์ม damage ได้ดีค่ะ เห็นเขาว่างั้นแล้วก็ blessing ก็สวยด้วย เห็นคนอื่นใส่แล้วก็อยากได้มา ตั้งนานแล้วค่ะ อยากได้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็คือสุ่มไม่ออกเลย และนี้ก็คือได้แล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ม็อบมา ก็สวัสดีคนดูที่น่ารักในช่องคุณนาด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา solo raid ม็อบนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวก็คุณนาก็จะมาสอนเลย ก็มาลงตามคุณนาได้เลยค่ะ ถ้าจะลงก็เปิดดูคลิปแล้วก็ลงไปด้วยเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือให้ตั้ง speed dragon นะคะ คือตัวที่จะเอามาก็จัด เอามาเหมือนคุณนาเลย 1 เทพเงาค่ะ 2 เป็น โกคูค่ะ 3 ก็เป็น หนวดดำอะไรอย่างนี้ 4 เป็นไอจังนั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ จะบอกว่าน้องเป็นตัวละครลับก็ได้มั้งคะ ได้จากกล่อง C นะคะ ตัวนี้ก็คือ หาค่อนข้างยากนะ แต่ว่าจะเอาตัวอื่นมาก็ได้ค่ะ อย่างเช่นแบบ มิคาสะก็ได้ค่ะ ที่คุณอาเอามาคือน้องอัพถูกค่ะ จะได้เอา จะเอามาตีไอ้ตัวที่เป็น สถานะอัพนะคะ คุณอาก็เลยเอาน้องมาช่วย หลังจากที่เราวาง speed แล้วใช่ไหมคะ ก็รอวาง เทพเงาหญิงเลยค่ะ จากนั้นก็คือรอค่ะ แล้วก็อัพตังไปก่อนก็ได้ wave 4 wave 5เราก็ต้องวาง ตัวที่จะต้องอัพนะคะ แนะนำตัวที่จะมาอัพอ่ะ ต้องเป็นตัวที่ตี damage ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าเป็นตีเลือดไหลก็ยิ่งดีเลย เพราะว่าน้องวาเลนไทน์ก็คือ ครบเลยค่ะ เพราะน้องเป็นตัวที่อัพถูกมากๆ เพราะว่าเราต้องอัพ2ขั้นค่ะ แล้วเราก็ ถ้ามันตีเลือดไหลก็เหมือนวาเลนไทน์ก็ยิ่งดีค่ะ ที่เราเอาโกคูมาเอาไว้ตีแอร์ด้วยค่ะ แล้วก็เอาไว้ตีบอสช่วงท้ายๆค่ะ เพราะว่าเลือดบอสมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็สำหรับการคูณนะคะ คุณน้าก็จะคูณ3ช่วงแรกค่ะ แล้วก็ช่วงวางตัวหรือว่าถ้ากลัววางไม่ทันก็แนะนำให้คูณ2หรือคูณ1แล้วก็วางอะไรให้เสร็จค่อยคูณนะคะ แต่คุณน้าก็จะพยายามคูณ3ให้ได้มากที่สุด เพราะว่า ยิ่งจบเร็วก็ยิ่งดีค่ะ เราจะได้แบบลงต่อได้เรื่อยๆ จะได้ไม่งอมค่ะ คุณน้าก็เลยเลือกที่จะพยายามคูณให้ได้ มากที่สุด ตัวไหนถ้าเกิดคิดว่ามันไม่ตายก็เอาไปวางเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลือง ถ้าบ้านแตกขึ้นมาก็ ต้องเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็การวางหนวดดำก็สำคัญมากเลยค่ะ ก็แนะนำให้รีบวางค่ะ ถ้ามีตังก็ไปวางได้เลย แต่ก็ ต้องปั๊มตังค์ให้ทันด้วยนะคะ ต้อง คิดก็คือต้องคำนวณด้วยนะว่าตังค์เราจะพอไหม เพราะว่า เราต้องอัพ2ตัวนะคะ ต้องอัพโกคูกับน้อง เทพเงาค่ะ เราต้องอัพ2ตัวนี้เท่าที่จะอัพได้เลยนะ แนะนำให้บริหารให้ดีนะคะ การ buff ไอก็ให้ buff ช่วง wave 10 ก็ได้ค่ะ 10 11 อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ก็ อัพจนที่ว่าน้อง buff 250อ่ะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วก็กด buff เลย ส่วน Speed Dragon นะคะ ก็แนะนำให้ ไล่อัพจนถึงที่ว่ามันได้ 60,000 กว่านะคะ จนถึง ถ้าถึงขั้นที่มันได้ 60,000 กว่าแล้วก็พอนะคะ แล้วก็รอตังเลยค่ะ จากที่เรา อัพถึงขั้นที่มันได้ 60,000 แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ รอตังที่จะ อัพตัวเลยค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ย้ายตัวนะคะ อันนี้คือแนะนำให้ว่าให้ย้ายตัวค่ะ ไม่ย้ายมันก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ย้ายดีกว่าค่ะ ก็ย้ายทั้งโกคูกับ น้องเทพเงาเลยค่ะ เอามาวางไว้ตรงข้างหน้าเลยค่ะ ทำไมถึงย้ายหรอ ก็คือ วงมันจะได้ไปถึงตรงที่บอสมันเกิดอะ ตรงทางเข้าอะ ถ้าเกิดมันตีตั้งแต่ตอนที่บอสมันออกมานะคะ บอสมันจะตายเร็วค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไว้ตรงกลางใช่ไหมคะ เราต้องรอให้บอสเดินมาถึงวงที่ โกคูกับน้องเทพเงาอะ ถึงแต่ว่า มันตายช้าค่ะ เพราะแบบนั้นค่ะ คุณอาก็เลย ได้เทคนิคว่า ถ้าเกิดเราย้ายมาไว้ตรงนี้บอสมันจะตายเร็วค่ะ ก็สำหรับใครที่ อยากจะลงแล้วคือมันเพราะว่ามันตั้ง 19 เวฟค่ะ ก็แนะนำให้ย้ายเหมือนคุณอานะคะ มันจะได้ตายเร็วๆสำหรับการอัพก็อัพเท่าที่เราอัพได้เลยนะคะสำหรับโกคูกับเทพเงา ถ้าตั้งเหลือจากการที่เราอัพตัวใช่ไหมคะ เราก็เอามาวางหนวดดำค่ะ ให้วางเป็นจุดนะคะ ให้วางเหมือนคุณอาเลยก็ได้ แล้วแต่เลยว่าจะวางแบบไหน ก็วางไว้เผื่อที่มันจะมาหลุดไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่า กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ที่หลังค่ะ เพราะว่าถ้ามันหลุดมาแล้วอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีสโลว์อ่ะ มันจะ เสียเวลาเปล่าๆค่ะ จากที่เราลงมา เพราะว่าลงรอบหนึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะ จะวางหนวดดำทั้ง8ตัวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะวาง คิดว่าวาง แล้วแต่เราเลยค่ะ จะวางกี่ตัวก็ได้ จะวาง 4 ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย แล้วก็ ตั้งเหลือเราก็วางตัวอื่น แล้วก็จะได้ช่วยตีมันจะได้ตายเร็วๆค่ะ นี่ค่ะ เลือดมอสก็จะอยู่ที่ 3B ค่ะ ถ้าเกิดทำ เหมือนคุณน้าก็คือ รับรองเลยค่ะว่าผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอนค่ะ แล้วก็ออฟที่ใส่ก็ใส่ตามคุณน้าเลยนะ ส่วนเทพเงาก็ใส่ออฟลดราคา 100 นะคะ ออฟลุงใส่ให้ โกคูนะคะ ส่วนออฟระยะ 40 คุณน้าใส่ให้น้องวาเลนไทน์นะ ออฟหนวดดำก็ใส่ออฟหนวดดำ สปีดดากอนก็ใส่ออฟลดราคา 15% ค่ะ ส่วนไอก็ใส่ระยะ 30 นะคะ ใส่ตามนี้เลยค่ะ เทพเงาเป็นตัวที่สำคัญนะคะ สำคัญเลยสำหรับ แล้วก็อีกตัวก็เป็นน้องวาเลนไทน์ค่ะ น้องวาเลนไทน์นี่ก็ เอาไว้ตอนที่บอสที่จะต้องอัพนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะมอนมันค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีวาเลนไทน์ก็ ตัวอื่นที่อัพถูกๆที่ติดเลือดไหลนะคะ ก็มาได้ค่ะ คุณน้าไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้างที่อัพถูกๆแล้วติดเลือดไหลนะคะ ก็ลองไปหาดูกันนะ ว่ามันมีตัวไหนบ้าง ก็คร่าวๆอยู่เท่านี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดหาน้องวาเลนไทน์ได้นะคะ ก็เอา น้องวาเลนไทน์เลยค่ะ คือเป็นตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำให้หาเอามาไว้นะคะ หายใจไม่ทันค่ะ <laughs> เอ้ย แล้วนี่ก็คือจะตายแล้วค่ะบอสเรา ก็ มาดูว่าจะได้ทั้ง2อย่างเลยหรือเปล่า เพราะว่า เรทม็อบคือมันจะมี2อย่างนะคะ นี่ไงค่ะ เราก็ได้มาทั้ง2อย่างเลย สีฟ้า drop ค่อนข้างยากนะคะ ส่วนสีชมพูก็ออกทุกตาเลยค่ะที่เราลง ส่วนสีฟ้าก็แล้วแต่ดวงเราค่ะ ว่ามันจะ drop ให้เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ แต่สีฟ้าไม่ได้ใช้เยอะค่ะ ใช้แค่3อันเอง ส่วนสีชมพูใช้เท่าไหร่นะ คุณอาจจะไม่ผิด น่าจะ 11 อันนะคะ 11 อันค่ะ หลังจากที่รอมานานค่ะ มันก็เข้ามาค่ะ เป็นตัวสีฟ้าจาก เป็นตัว story ค่ะ เพราะว่า จะบอกว่าคือคุณน้ายังไม่ได้ทำ6ดาวเลยนะ ม็อบอ่ะ ก็คือคุณน้าหาวัตถุดิบเอามาไว้ทำ7ดาวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า6ดาวเรายังไม่ได้ทำเลย เพราะว่า ตัวสีฟ้าของคุณน้ามีแค่ตัวเดียวค่ะ ที่อยู่ใน รหัสตัวนี้ก็เลยต้องรอให้มันเข้าค่ะ ก็รอหลายวันเลย งบ 4-5 พันคุณน้าคือสุ่มได้ออกมาแค่2ตัวค่ะ 5,000 นะคะ 5,000 ก็คือได้มา2ตัว คือ drop rate 15% คือน่าเกลียดมาก แล้วคือมันไม่ครบอ่ะ งบ 5,000 มันน่าจะเกินด้วยซ้ำว่า แล้วคือมันได้แค่2ตัวน่ะ เพราะว่ามันใช้5ตัวค่ะ มันใช้5ตัว แล้วคือ คือมันแปลกมากๆ แล้วมันคือออกแต่ตัวที่แบบที่เราไม่ต้องการอะ คือน่าเกลียดจริงๆ น่าเกลียดว่า นี่ค่ะ แล้วคือมันก็ขาด2ตัวน่ะ คืองบ 5,000 มันออก2ตัว คือแบบ มันเกินเอาจริง เกินเอาจริง คือคุณน้าเหลือ700ค่ะ ก็เลยว่า เออ ไหนๆ แล้วก็คือสุ่มเผื่อมันออกสักตัวก็ยังดีอ่ะ ก็คือดูในสิ่งที่มันออกค่ะ ใช่ค่ะ มันออกทุกตัวยกเว้นตัวที่เราต้องการ คือน่าเกลียดจริงๆค่ะ คือเวลาต้องการมันเป็นงี้ค่ะ แล้วมันคือแบบออกแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ สรุปก็คือ700ก็คือไม่ได้ ส่วนตัวคุณน้าก็เหลือแค่ตั๋วเดียวค่ะ เพราะว่า เมื่อวันก่อนคุณน้าไปลงตั๋ว XP ที่ทุกคนเห็นเยอะๆนะคะ ที่คุณน้าเลื่อนอ่ะ คือไปลงกับน้องคิวมาค่ะ ก็ไปลงกันทั้ง3ใบเลยค่ะ ก็เลยตั๋วมันก็เลยหมด คุณน้าก็เลยไปลงมาค่ะ ลงเสร็จมันก็ได้มา 2,800 ค่ะ ก็มาดูค่ะ 2,800 เราจะได้ไหมอีกแค่2ตัวเอง รอบแรกค่ะ ไม่ออกเลย มีแต่ไอ้ดำออกมา คือน่าเกลียดจริงๆนะ คือแบบมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็คือเหลือแค่ 1,700 ค่ะ เขามาดูว่าครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็มีแต่ไอ้ดำเหมือนเดิมค่ะ ก็สรุปก็ออกทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวที่เราอยากได้ คือ 15% มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือสุ่ม 20 รอบนี่คือมันไม่ออกมาสักตัวเลย เกินครับ เกินครับ น่าเกลียดมาก แล้วคือสรุปเราคือไม่ได้เลยค่ะ 2,800 ของเราคือมีแต่วัตถุดิบอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการ มันออกมาหมดค่ะ ยกเว้นตัวที่เราต้องการ โอเค พอค่ะ รอบนี้ก็คือเราไม่ได้อะไรเลย ก็คือมันเป็นตั๋วใบสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน้ำไปลงตั๋ว ไปลงตั๋ว XP มาไงคะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่เหลือแล้วว่า มันก็ยังมี3ตัวเหมือนเดิมค่ะ ไม่ drop เลยจริงๆ 2,800 อ่ะ ไม่ drop เลยค่ะ เราก็ยังไม่หมดความพยายามค่ะ เราก็เลยไปลง story ต่อ ลงจนเวลาใกล้หมดค่ะ เหลือ2นาทีสุดท้ายคุณน้าก็เลยออกมาสุ่ม แต่ก็คือได้มาแค่600ค่ะ ได้มา600 แต่ก็คิดว่ามันต้องได้สักตัวหนึ่งแหละ เพราะว่าพยายามขนาดนี้อะ แล้วคือคุณน้าลง story ที่1นะคะ ลงประมาณ 4-5 รอบได้มั้ง ก็เวลามันจะหมดแล้ว คุณน้าก็เลยรีบมาสุ่มค่ะ แล้วคือ เหมือนจะมีหวังค่ะ เพราะมีหวังเหมือนตอนแรก แล้ว มันก็ไม่ออกให้เลยค่ะ มันไม่ออกให้เลย สรุปก็คือ รวมๆแล้วก็ 3,000 ค่ะ 3,000 กว่า ก็คือไม่ได้เลยสักตัว ก็เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยมากๆ คือแบบตั้งใจว่ายังไงวันนี้มันก็ต้องได้ม็อบแหละ แต่คือ มันก็ไม่ได้ค่ะ คือน่าเกลียดมาก น่าเกลียดจริงๆ คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ดูดิ สรุปก็คือสุ่มตั้งแต่ 5,000 ใช่ไหม แล้วก็ไปหามาอีก 3,000 ก็รวมๆเกือบหมื่นแล้วนะ เกือบหมื่นแล้ว ก็คือได้มาแค่2ตัว คงไม่มีใครที่ดวง แย่ไปกว่านี้แล้วมั้งคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็คือ ผ่านจากตู้ที่เราสุ่มไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วคือมันเข้ามาค่ะ เข้ามาหลังจากตู้นั้นไปแล้วมันก็เข้ามา แต่มันเปลี่ยนเรทค่ะ คือรอบแรกมันเป็น 15% ใช่ไหมคะ แต่รอบนี้มันเป็น 25% ค่ะ ก็ดี คือมันมีโอกาสมากกว่ารอบแรก แต่คือคุณน้าก็เลยไปลงสตอรี่โลก2ค่ะ เผื่อมันจะได้เยอะอะไรอย่างนี้ก็ลงไป 3-4 รอบได้มั้งครับ ก็ได้มา 900 กว่า ก็เลยมาสุ่ม เพราะว่า มันเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วจริงๆ ถ้าเกิดไม่ออกรอบนี้ก็คือต้องรอพรุ่งนี้แล้ว เพราะมันไม่ไหวจริงๆ มันไม่ไหวจริง ก็ คิดว่ามันจะออกสักอันค่ะ หรือไม่ถ้าออก2อันให้เลยก็น่าจะดี ก็มาดูค่ะเรท 25% มากกว่ารอบที่แล้ว 4% ค่ะ ก็ เหลือครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ ไม่ได้เหมือนเดิม โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> ก็คือมันไม่ได้เลยอ่ะ มันเกิน สรุปก็คือเหนื่อยทั้งวัน แล้วคือไม่ได้อะไรเลย ได้มา2ตัว ในงบแบบหมื่นได้มั้ง น่าจะถึงหมื่นแล้วอะ ก็หลังจากที่เรารอมา2วันค่ะ ในที่สุดมันก็เข้ามาค่ะ ก็ดีค่ะที่มันมาวันที่2 เพราะว่าเราเตรียม มาเรียบร้อย มันมารอบนี้ก็เป็น 25% ค่ะ เราก็ลงตั๋วไป 2ใบค่ะ เพราะว่า มันมาหลังจากที่คุณอาสุ่มไปวันนั้นใช่ไหมคะ คือวันแรกมันไม่มาค่ะ ก็เลยมันมาวันที่2 แล้วก็สุ่มรอบเดียวก็คือออก2ตัวเลย แต่รอบที่2อ่ะ คุณอากดผิดค่ะ มันก็เลยสุ่มเป็น2รอบ และในที่สุดค่ะ ก็มาดูค่ะว่า ในที่สุดเราก็จะได้มาสักทีค่ะ ใช้เวลา 3 วันค่ะ 3 วันกับการสุ่มตัวสีฟ้าค่ะ อันที่จริงอ่ะจะลง story ก็ได้ค่ะ แต่คุณน้าขี้เกียจ เพราะว่า story ถ้าคุณน้าจำไม่ผิดมันอยู่อันที่ 33 เลยมั้งคะ ตอนนี้คุณน้าอยู่ที่ 23 เองค่ะ มันงอมค่ะ คุณน้าไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบไป7ดาวค่ะ ก็อย่างที่คุณน้าได้สอน ต้นคลิปนะคะ แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบ คือวัตถุดิบมันล่องหนนะคะ แต่มันก็เป็น2อันนั่นแหละ อันสีชมพู 11 อันค่ะ ส่วนอันสีฟ้าใช้ 3 อันนะคะ นี่ค่ะม็อบของเรา ม็อบร่างโกรธตอนที่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่ได้ดูแต่ว่าเห็นใน TikTok อยู่ค่ะ เหมือนนางโกรธอะไรก็ไม่รู้อะ เคยดูค่ะ แต่ดูแค่นิดเดียวก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าทำไมม็อบถึงโกรธ แล้วคือเบสซิ่งก็คือสวยค่ะ สวยเลย คือส่วนตัวก็คือชอบค่ะ ชอบออร่าของน้องอ่ะ แล้วก็คือตอนแรกคิดว่าเป็นแว่นด้วยซ้ำนะคะ ที่อยู่บนหัว แต่อันที่จริงมันเป็นคือตาค่ะ มันเป็นตาตอนที่ม็อบโกรธค่ะ มันไม่ใช่แว่นนะ แต่แอบเหมือนแว่นโกโจอยู่นะคะ <laughs> ไม่ได้แซวนะ แต่ก็คือรวมๆแล้วก็คือเท่ค่ะ สวยเลย สวยมาก เบสซิ่ง ส่วนม็อบก็คือเขาเอาไว้ฟาร์ม damage มั้งคะ คุณนะก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่าน้องดี น้องฟาร์ม damage ดีค่ะ แล้วคือส่วนตัวก็ชอบเบสซิ่งมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปแล้วนะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ